ผมนายศิริวัฒน์ เก็บกลาง บชสามสี่ เลขที่ สามสิบแปด ตัวแทนจากกลุ่มเว็บไซต์ตระกูล Adobe จะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรมตระกูล Adobe PremierePro ประวัติตระกูลโปรแกรม Adobe Adobe PremierePro เป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ตัดต่อวิดีโอบนไทม์ไลน์ที่พัฒนาโดย Adobe และเผยแพร่โดยเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ Adobe Creative Cloud Adobe PremierePro เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หน้าที่การใช้งานเป็นโปรแกรมที่ใช้ตัดต่อภาพทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว รวมไปถึงวิดีโอแม้กระทั่งการทำงานเกี่ยวกับเสียงข้อความ หรือหากมีข้อมูลรูปภาพจากกล้องดิจิตอลอยู่แล้วก็สามารถนำภาพที่ได้ถ่ายไว้มาตัดต่อเพื่อสร้างเป็นภาพยนตร์สำหรับส่วนตัวได้ความสามารถในการปรับและตรวจสอบค่าสีโทนสี ความสว่างและเงา วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการใช้งาน Adobe PremierePro โดยการสามารถแบบแก้ไขวิดีโอได้ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ
ได้พัสดุมาแล้วครับ
ก็จะทำการตัดต่อวิดีโอ เพื่อนำไปใช้ ขอบคุณครับ